วันที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2565 นะครับ เราอยู่ที่จังหวัดลำปาง อำเภอเสริมงาม เรามาติดตั้งปั๊ม เป็นปั๊มหอยโข่งขนาด 3 นิ้วนะครับ 1,500 วัตต์ ใช้เป็นแผง 345 วัตต์ mono half นะครับจำนวน 6 แผง เราไปดูที่กล่อง control กันนะครับ ตอนนี้ เวลา 3 โมงกว่า เรามาดูการทำงานกันครับ ตรงนี้เราเดินระบบสปริงเกอร์ด้วยนะครับ เราไปดูระบบสปริงเกอร์กัน เราติดตั้งสปริงเกอร์ทั้งหมดในสวนนี้ประมาณ 200 กว่าหัวนะครับ เราแบ่งเป็นทั้งหมดอยู่ 2 โซน อันนี้โซนแรกนะครับ โซนแรกเราเปิดพร้อมกันอยู่ประมาณ 60 กว่าหัวนะครับ ระดับน้ำและแรงดันก็สม่ำเสมอกัน ตรงนี้มีท่อเมนย่อยอีก 5 เมนนะครับ อีก 40 กว่าหัวนะครับ เรามาดูโซนที่ 2 กันนะครับ เดี๋ยวเราปิดโซนแรกก่อน ท่อน้ำที่เราต่อมาเป็นท่อยกสูงนะครับ เพราะว่าระดับที่จะปลูกต้นไม้ด้านบนหัวสปริงเกอร์ค่อนข้างสูงครับ เราจึงยกท่อขึ้นมา เพื่อให้ได้แรงดันน้ำนะครับ ตัวปั๊มก็ค่อนข้างอยู่สูงทีเดียว ตรงท่อเมนที่แยกย่อยออกมาก็จะมีบอลวาล์วเปิดปิดไว้นะครับ เป็นการแบ่งโซน เราก็เปิดด้านบนก่อนนะครับ แล้วค่อยปิดตัวนู้น เดี๋ยวท่อน้ำจะระเบิดเอานะครับ เพราะน้ำไม่มีทางออก เรามาดูกันครับ ตัวนี้เป็น วันวาล์วของโซนนี้นะครับ เพราะโซนนี้ค่อนข้างยาวครับผม แล้วก็ ผมเลยต่อ ท่อด้านหัวและด้านท้ายครับ เพราะว่าจะทำให้แรงดันของหัวสปริงเกอร์แต่ละหัวเท่ากันครับผม ก็จะมีประมาณ 20 กว่าหัว เราสามารถเปิดพร้อมกันได้สูงสุดถึง 4 แถวนะครับ เดี๋ยวเราปิดตัวนี้ก่อน ตอนนี้เราก็เปิดพร้อมกันทั้งหมดอยู่ 4 แถวนะครับ ก็อยู่ประมาณ100 กว่าหัวนะครับ ท่อเมนย่อยเป็นขนาด 25 มิลลิเมตรนะครับ เป็นท่อ PV นะครับเป็นท่อ PE ครับ แรงดันน้ำสม่ำเสมอกันนะครับ แรงดันน้ำก็สม่ำเสมอกันตลอดแนว ตัวสุดท้ายแรงดันก็ไม่ตกนะครับ เพราะว่าเรา อัดน้ำเข้าทั้งหัวและท้ายนะครับ ก็จะได้น้ำสม่ำเสมอกัน สามารถติดต่อผมได้นะครับ ช่างน๊อตโซล่าเซลล์ครับ ติดต่อผมที่เบอร์ 0821952892 ครับ line ID ก็เบอร์นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ